สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางหมวดวิชาเภสัชวิทยาและพิษวิทยาจะมาสอนเรื่องการควบคุมสัตว์ทดลองในห้องแลบนะคะ เริ่มจากอุปกรณ์ที่เราจะใช้มีดังต่อไปนี้นะคะ ก็คืออันดับแรกก็คือถุงมือยาง อันที่สองก็คือถุงมือผ้า แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ ผ้าขนหนูขนาดเล็กค่ะ ซึ่งการใช้อุปกรณ์เหล่านี้ก็ขึ้นอยู่ในความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการควบคุมสัตว์ทดลองมันจะทำอย่างไรได้บ้าง สัตว์ทดลองที่เราใช้ในวันนี้จะมีอยู่สองชนิดก็คือหนูไม้ก็คือหนูถีบจักรและก็หนูแรดหนูขาวใหญ่นะคะ อันแรกเราจะควบคุมหรือแสดงการควบคุมสัตว์ทดลองโดยการจับหนูถีบจักรนะคะ เราจะใช้มือด้านที่ถนัดก็คืออย่างของเราก็คือถนัดมือขวาก็จะใช้มือขวาจับไปที่บริเวณโคนหางของหนูแล้วก็ยกหนูออกมาจากกล่องพักสัตว์ทดลองมาวางไว้บนตะแกรงแล้วก็ยกหางหนูขึ้น สังเกตดูว่าหนูสามารถเกาะบริเวณตะแกรงเพื่อไม่ให้มันมีการดิ้นนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่ยังไม่ชำนาญนะคะ ป้องกันไม่ให้สัตว์ทดลองมีการกัด เราก็จะใช้ผ้าปิดบริเวณตัวแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ในการควบคุมสัตว์ทดลอง โดยใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ในการลูบไปบริเวณด้านหลังจนถึงบริเวณคอของ หนูนะคะ แล้วรวบจนกระทั่งให้เกิดมีการตึงที่บริเวณบริเวณลำคอจนถึงขาคู่หน้าของสัตว์ทดลอง เราก็จะสังเกตเห็นว่าสัตว์ทดลองไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถป้อนหรือให้สารทดลองกับสัตว์ทดลองได้ และผลการทดลองก็จะไม่คลาดเคลื่อนค่ะสำหรับคนที่ไม่ถนัดใช้ผ้าขนหนูนะคะ ก็ถนัดกับการใช้แค่ถุงมือยาง วิธีการควบคุมสัตว์ทดลองเหมือนกันเลย ก็คือจะใช้มือด้านที่ถนัดในการจับบริเวณโคนหางหนู แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ในการ ค่อยๆลูบไปที่บริเวณด้านหลังของตัวหนูจนถึงกระทั่งใบหูนะคะ ลูบเข้าไปจนถึงบริเวณต้นคอ แล้วทำให้ ต้นคอของหนูมีการลักษณะตึง แล้วขาคู่หน้าก็ตึงทำให้หนูไม่สามารถขยับ หรือเคลื่อนไหวได้ ส่วนหางของหนูก็จะทำการเก็บโดยใช้นิ้วก้อยนะคะ ในการเก็บหาง เมื่อหนูอยู่ในขณะนิ่งแบบนี้เราก็สามารถทำการฉีดยาบริเวณช่องท้องหรือแม้กระทั่งในการป้อนสารที่บริเวณช่องปากค่ะ การควบคุมสัตว์ทดลองหนูแรดนะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่นั้นอาจจะต้องใช้ผ้าขนหนูในการช่วยในในการควบคุมนะคะ โดยเราจะจับเหมือนเดิมก็คือจับที่บริเวณขางหูในมือด้านที่ถนัด แล้วจะใช้ผ้าขนหนูในการปิดบริเวณใบหน้าเพื่อไม่ให้เขาเห็นสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วจะใช้ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือในการค่อยๆลูบไปที่บริเวณลำคอจนกระทั่งหลังหูทำให้มีลักษณะของการตึง ส่วนมืออีกข้างหนึ่งนะคะก็จะสามารถประคองก้นหรือเก็บหางเพื่อไม่ให้สัตว์ทดลองดิ้น ลักษณะการควบคุมเช่นเดียวกันกับหนูไมซ์ค่ะเป็นวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองนะคะจะไม่ต้องใช้ผ้า การควบคุมโดยใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางในการสอดเข้าไปที่บริเวณลำคอแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือล็อกที่บริเวณขาคู่หน้านะคะลักษณะคล้ายๆดังแสดงในรูปต่อไปนี้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้ว นางและนิ้วก้อยก็จะล็อกที่บริเวณขาคู่หน้าไม่ให้หนูขยับเขยื้อนแล้วมืออีกด้านหนึ่งก็จะประคองที่ตูด หรือก้นสัตว์ทดลองเพื่อไม่ให้หนูมีการดิ้นหรือเคลื่อนไหว ค่ะขั้นต่อไปนะคะจะเป็นการให้สารสัตว์ทดลองโดยเราจะยกตัวอย่างหรือแสดงตัวอย่างออกเป็นสองวิธีการก็คือวิธีการแรกก็คือการให้สารกับสัตว์ทดลองด้วยการฉีดเข้าที่บริเวณช่องท้องนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือหนึ่งไซลิงนะคะขนาดหนึ่งมิลลิลิตรนะคะหรือพวกไซลิงอินซูลินนะคะเราก็จะทำการฉีด ถุง ออกก่อนแล้วก็จะได้เข็มออกมาซึ่งภายในก็จะประกอบไปด้วยตัวกระบอกฉีดนะคะกระบอกฉีด แล้วก็ตัว ที่จับอยู่ก็คือตัวดันยาและก็ส่วนที่สามก็คือปลายเข็มฉีดยาซึ่งที่เราใช้ก็คือเข็มเบอร์ยี่สิบหกนะคะในการใช้ฉีดที่บริเวณช่องท้อง ค่ะในการบริหารยาหรือการฉีดยาเข้าช่องท้องนะคะทำได้โดยการจับสัตว์ทดลองให้หงายท้องขึ้นแล้วก็มีการเอียงสี่สิบห้าองศาเพื่อให้การให้ยาหรือสารมันเข้าสู่บริเวณช่องท้องนะคะเมื่อเราเตรียมขนาดของยาเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการปักเข็มเข้าไปบริเวณช่องท้อง นะคะ แล้วก็ทำการดัน ยาเข้าไป แล้วก็ค่อยๆดึงปลายเข็มออกมาค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับการให้ยาและ สารที่บริเวณช่องท้อง ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตวิธีการป้อนหรือให้สารหนูที่บริเวณช่องปากนะคะ วิธีการจับเหมือนเดิมนะคะก็คือจับใช้มือด้านที่ถนัดในการจับหางหนูแล้วก็ใช้นิ้วมือแล้วก็นิ้วชี้ในการรวบไปที่บริเวณลำตัวของหนูจนถึงบริเวณหลังหูนะคะทำให้ขาคู่หน้าของหนูสัตว์ทดลองเนี่ยนิ่งจน หนูไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ เมื่อเราแน่ใจว่าสัตว์ทดลองนิ่งแล้วเราก็ทำการหยิบไซลิงที่มีการรอยาหรือเตรียมสารไว้นะคะร่วมกันกับการใส่สารที่เอาไว้ใช้ในการป้อนการสอดท่อหรือชิวในการให้สารนะคะเราจะวัดจากปลายจมูกจนถึงซี่โครงแรกของ ของสัตว์ทดลองนะคะโดยเราจะแอนลำตัวของหนูเก้าสิบองศาแล้วสอดท่อเข้าไป ที่หลอดอาหารแล้วเรารู้สึกว่าอ่ะ smooth และเราก็ค่อยๆดันยานะคะ ค่อยๆดันสารเข้าไป อ่า เสร็จแล้วก็ทำการนำ tube หรือ syringe ออกมา แล้วก็สังเกตพฤติกรรมว่าสัตว์ทดลองมีอาการผิดปกติอย่างไรหรือไม่ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างในการศึกษาสารหรือยาที่เหนี่ยวนำให้สัตว์ทดลองเกิดความเจ็บปวดด้วยสารเคมี ความร้อนหรือแรงกลนะคะ ตัวอย่างแรกเราจะเหนี่ยวนำสัตว์ทดลองให้เกิดความเจ็บปวดด้วยความร้อนนะคะ เราจะใช้ความร้อนจาก water bath นี้นะคะ วิธีการทดลองทำโดยใช้หนูแรดหรือหนูขาวใหญ่นี้ การควบคุมสัตว์ทดลองเหมือนเดิมนะคะ ก็คือใช้นิ้วมือด้านที่ถนัดในการจับที่บริเวณหางหนู แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางในการสอดเข้าไปที่บริเวณต้นคอแล้วล็อกขาคู่หน้าโดยการใช้ นิ้ว หัวแม่มือแล้วก็นิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยในการล็อกขา มืออีกด้านหนึ่งนะคะ เรา จะใช้ในการประคอง ประคองที่บริเวณ ตูดหรือก้นของสัตว์ทดลองเพื่อไม่ให้สัตว์ทดลองดิ้นแล้วเราก็นำสัตว์ทดลองไปทดลองในเครื่อง hot plate นะคะ วิธีการทดลองนะคะ เราจะทำการนำหางหนูนะคะ จุ่มไปยังบริเวณน้ำที่มีอุณหภูมิ ห้าสิบ องศา จุ่มลงไปประมาณหนึ่งนิ้ว ถ้าสัตว์ทดลองมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นมันจะแสดงพฤติกรรมในการสะบัดหางหนีแบบนี้ นะคะ เราก็จะทำการจับเวลาว่าหนูสามารถทนความเจ็บปวดหรือความร้อนได้แค่ไหนก็เป็นสิ้นสุด การทดลองค่ะ วิธีการทดลองต่อไปนะคะ จะเป็นการเหนี่ยวนำหนูให้เกิดความเจ็บปวดด้วยแรงกลนะคะ เลยเราอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือ forceps ในการบีบเข้าไปที่บริเวณอุ้งเท้าของสัตว์ทดลอง แล้วสังเกตดูว่าสัตว์ทดลองมีการชักเท้าหนีแล้วก็นับเวลาในการทนต่อความเจ็บปวด เดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ในการควบคุมสัตว์ทดลองก็ใช้นิ้ว ชี้กับนิ้วกลางในการสอดเข้าบริเวณช่อง บริเวณคอนะคะ แล้วก็มืออีกด้านหนึ่ง นะคะ อาจจะต้องมีการหยิบ forceps ขึ้นมาแบบนี้นะคะ การจับก็คือจะใช้ forceps ในการบีบเข้าไปบริเวณอุ้งเท้าของหนู ถ้าเกิดหนูมีความเจ็บปวดมันก็จะมีการชักเท้าหนี ค่ะแลบต่อไปนะคะจะเป็นการเหนี่ยวนำสัตว์ทดลองให้เกิดความเจ็บปวดด้วยสารเคมีนะคะ สารเคมีที่เราใช้นั่นก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ acetic acid นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เลยเราจะเตรียมตามขนาดของน้ำหนักตัวของสัตว์ทดลองนะคะ ซึ่งเราได้เตรียมไว้แล้ว สัตว์ทดลองที่เราใช้ก็คือหนู ไม้นะคะ การควบคุมสัตว์ทดลองเหมือนเดิมนะคะ ก็คือแอนคล้ายๆกันกับฉีดเข้าที่ช่องท้องทำให้สัตว์ทดลองเนี่ย เอียง สี่สิบห้า องศา แล้วก็ ปักสารเข้าไปในบริเวณช่องท้อง ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะสังเกตพฤติกรรมว่าสัตว์ทดลองเกิดความเจ็บปวด โดยจะแอ่นตัวพร้อมกับบิดลำตัว แล้วเหยียดเกร็งขาหลังไปด้านหลัง แล้วกลับสู่ภาวะปกติ เรียกพฤติกรรมดังกล่าวว่า licking effect
การทดสอบฟอร์มาลีนในอาหารนะคะ ก็เราจะได้เราก็จะรู้ว่าในอาหารที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีฟอร์มาลีนไหมมีฟอร์มาลีนปนเปื้อนอยู่ในอาหารหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็จะลองทำให้ดูก็คือจะมี sample A นะคะ แล้วก็มี sample B เดี๋ยวจะลองทดสอบ sample A ก่อนว่าใน sample A นั้นน่ะมีฟอร์มาลีนไหม ก็คืออันดับแรกเนี่ย เราก็เทเทน้ำนะคะ ใส่ไปในขวดหมายเลขหนึ่ง ใส่ไปเศษหนึ่งส่วนสามเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ปิดฝา ปิดฝาเขย่าจนสารละลายนั้นน่ะเขย่าไปเรื่อยๆจนสารละลายนั้นละลายละลายหมดนะคะ เสร็จแล้วพอละลายหมดแล้วเนี่ยเราก็เทหมายเลขหนึ่งใส่หมายเลขสอง ใส่ไปเศษหนึ่งส่วนสามเหมือนกันนะคะเราก็ปิดฝาให้แน่น ปิดฝาให้แน่นแล้วก็เขย่าไปเรื่อยๆจนสารละลายนั้น ละลายหมดเช่นกันนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เทหมายเลขสอง หมายเลขสองนะคะ ใส่ไปในหมายเลขสามแล้วเราก็เขย่าเหมือนเดิมนะคะเขย่าออกไปเราก็ดูว่าสีที่ออกมาเนี่ยจาก sample หนึ่งเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แต่ sample A เสร็จแล้วเที่ยวนี้เรามา test sample B เหมือนกันนะคะทำเหมือนกันก็คือเราเอา ตัวน้ำที่อยู่ใน sample B เนี่ยใส่ไปในขวดหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งก็คือใส่ไปแค่เศษหนึ่งส่วนสาม นะคะ แล้วก็เขย่าเช่นกันเขย่าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ละลายปุ๊บเราก็ใส่ในหมายเลขสองแล้วก็เขย่าใส่ไปเศษหนึ่งส่วนสามเหมือนกันแล้วเราเขย่าไปเรื่อยๆจนสารละลายนั้นละลายหมด เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่ในหมายเลขสามหมายเลขสามนะคะ แล้วเขย่าเขย่าออกไป แต่เนี้ยพอผลที่ออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า sample A จะเป็นสีนี้ sample B จะเป็นสีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าในอาหารนั้นเรามีฟอร์มาลีนไหม ก็คือถ้าสารนั้นออกมาเป็นสีแดงอมชมพู แสดงว่าในอาหารนั้นมีฟอร์มาลีน จากการที่เราทดสอบก็คือสาร A ไม่มีฟอร์มาลีนนะคะ แต่สาร B มีฟอร์มาลีน เพราะสารออกมาเป็นสีชมพูอมแดงค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทดสอบสารโพล่าในน้ำมันทอดซ้ำเราก็สามารถที่จะทดสอบได้ว่าน้ำมันที่เราใช้แล้วเนี่ยมันเสื่อมสภาพหรือยังนะคะ วันนี้ก็จะมาทดสอบสาร A กับ B นะคะ อันดับแรกก็คือเราจะต้องใช้ Eppendorf เนี่ย ใส่ น้ำยาทดสอบลงไปสี่หยด เดี๋ยวเราจะลอง test sample A ก่อนนะคะ หยดลงไปใน Eppendorf เนี่ยสี่หยด นะคะเสร็จแล้วปุ๊บจากนั้นเราก็เติมน้ำมันที่เราจะทดสอบลงไปอีกสามหยด อันนี้คือ sample A นะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝา เขย่าไปสามสิบครั้ง ค่ะอันนี้คือครบสามสิบแล้วก็จะเห็นว่า sample A เนี่ยออกมาเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะคะแต่นี้เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่า sample B เนี่ย จะออกมาเป็น มาเป็นยังไงก็เหมือนกันเราก็หยดน้ำยาชุดทดสอบไปสี่หยด นะคะแล้วก็ตามด้วย sample B อีกสามหยด ก็เขย่าไปสามสิบครั้งเหมือนกัน อันนี้ครบแล้วสามสิบครั้งนะคะจะเห็นว่า sample B สีที่ออกมาเนี้ยเป็นสีเหลืองนะคะส่วน sample A สีที่ออกมาคือสีน้ำเงินเราก็จะแปลผลได้ว่าถ้า สารออกมาเป็นสีน้ำเงินเนี่ยแสดงว่าน้ำมันนั้นยังไม่เสื่อมสภาพสามารถที่จะใช้ได้นะคะแต่ถ้าเป็น sample B เนี่ยออกมาเป็นสีเหลืองเนี่ยแสดงว่าน้ำมันอันนี้เสื่อมสภาพแล้วเราจะไม่นำมาใช้แล้วนะคะแต่นี้ถ้าเกิดผลออกมาอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสีเขียวสีเขียวนั่นแสดงว่าน้ำมันนั้นใกล้เสื่อมสภาพแล้วนะคะก็สรุปได้ว่าสาร sample A ก็คือยังไม่เสื่อมสภาพสาร sample B อันนั้นคือเสื่อมสภาพแล้วนะคะ sample A ที่ไม่เสื่อมสภาพเนี่ยแสดงว่าสาร polar นั้นน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยน้ำมันเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยแสดงว่าสาร polar นั้นมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การทดสอบเอ่อสารประหลอดในเครื่องสำอางนะคะก็เราก็จะดูว่าสารไอเครื่องสำอางเนี่ยมีสารประหลอดไหมที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะแต่วันนี้ก็จะเอา เครื่องสำอางสองตัวมาลองมาลอง test ดูนะคะตัวเดี๋ยวเราจะลอง test ตัวนี้ก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือ เราใช้ไม้ตัก ไม้ตักสารเนี่ย เราก็เขี่ย เขี่ย ตัวอย่างที่เราจะทดสอบเนี่ยใส่ไปใน Eppendorf ใส่น้ำยาลงไปในตัวอย่างที่เราจะทดสอบนะคะใส่ลงไป สิบหยด เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วเราก็เขย่า เขย่าไปสามสิบครั้งเวลาไปประมาณ หนึ่งนาทีครึ่งนะคะ ก็ครบสามสิบครั้งและ เราก็เป็น สารเอ่อเป็นเอ่อเครื่องสำอางตัวนี้นะคะ อันนี้เราก็ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวนี้เราลองมาเทสอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ตัวครีมลงไปใน Eppendorf ยาไปสิบหยดเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ก็เขย่าไปเหมือนกัน ค่ะอันนี้ครบสามสิบครั้งและเราก็จะมาสรุปและอันนี้เป็น sample ของครีมตัวนี้จะได้สีเขียว แต่ตัวนี้จะเป็นได้สีส้มเราก็จะสรุปได้ว่าถ้าครีมตัวไหนเครื่องสำอางตัวไหนเนี่ยออกมาเป็นสีส้มแสดงว่าครีมตัวนั้นเนี่ยมีสารประหลอดอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าครีมที่เราใช้อยู่อันนั้นเนี่ยไม่มีสารประหลอดนะคะอันนี้ก็จะจะเห็นแตกต่างตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะแสดงว่าสารตัวนี้มีสารประหลอดครีมตัวนี้ที่เราใช้อยู่เนี่ยมีสารประหลอดปนเปื้อนอยู่ค่ะ